อยากจะหาล้อเดิมๆใส่รถตู้ใช่ไหมคะ ตอนนี้นะคะของลูกค้าจะเป็นล้อรีโวขอบ 17 ปัญหาที่กวนใจลูกค้านะคะขับขี่ค่อนข้างกระด้าง พี่ๆสังเกตไหมคะว่ายางจะบางนิดเดียวนะคะ แน่นอนค่ะ ความนุ่มนวลอาจจะมีไม่เท่าขอบ 16 ลูกค้าเลยอยากจะได้ขนาดขอบ 16 ทั้งนี้นะคะ ถ้าเป็นล้อของ Toyota ขอบ 16 ที่ใส่รถตู้ ต้องบอกเลยตอนนี้ทางร้านไม่มีค่ะนะคะ แนะนำพี่เขาใส่ล้อ Isuzu ขอบ 16 นะคะ ได้ทั้งความสวยงามนะคะ แล้วก็ยางโครงสร้างดีๆ ไปใช้แบบทนๆ ยาวๆเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ มีโลโก้ Toyota เปลี่ยนให้ด้วยนะคะ แต่ว่านะคะอาจจะมีตกแต่งเล็กน้อยค่ะนะคะ เพราะว่าบ่าตรงกลางใส่ด้วยกันไม่ได้นะคะ เราก็ต้องเอาล้อไป milling เพื่อที่จะได้ขนาดบ่าหรือเบ้าตรงกลางได้ขนาดให้มันใส่ได้พอดีนะคะ ลูกค้าเลือกเป็นตัวท็อปนะคะ จะเป็นแม็กสี two-tone ค่ะ แน่นอนค่ะ รุ่นนี้นะคะ ใส่รถสีไหนก็สวยค่ะลูกค้าค่ะ ราคาจบที่ 15,000 บาท รวม turn เก่านะคะ พร้อม milling และติดตั้งให้จบที่ราคานี้เลยค่ะ